วันนี้นายกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการอำนวยการและบริหารสถานการณ์อุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่มหรือว่าคอสนะครับ คุณผู้ชมอาจจะไม่คุ้นชื่อนะ แต่ถ้าบอกสปชได้ยินในข่าวทุกวันใช่ไหม
สปชจะเป็นศูนย์ค่ะ
ใช่เป็นศูนย์อันนี้ก็คือตั้งขึ้นมาจริงๆแล้วก็อยู่ข้างในคอสอีกทีนี่แหละนะท่านนายกเนี่ยจะนั่งหัวโต๊ะคอสเลยคือท่านนายกเนี่ยต้องการให้ทุกภาคส่วนมาร่วมศึกษาการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย
ค่ะ
เพื่อเตรียมรับมือสถานการณ์ในปีหน้า
ค่ะ
คือไม่ให้จบแค่ว่าเออปีนี้หน้าฝนมันเริ่มจะผ่านไปแล้วจบแค่นี้พอไม่ได้ท่านนายกบอกเดี๋ยวปีหน้ามันก็มีแนวแนวโน้มจะเป็นอย่างนี้อีก
แล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็จะไปที่ภาคใต้อ่า
ภาคใต้ถูกไหมฮะแล้วมันก็อาจจะหนักกว่านี้ตามเรื่องของธรรมชาติเรื่องของโลกร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องวางแผนสำหรับปีหน้าไว้เลยในส่วนปีนี้ขอบคุณทุกหน่วยงานที่ช่วยกันฟื้นฟูนะครับแล้วก็จะเร่งฟื้นฟูให้เสร็จสิ้นภายในเดือนนี้เลยครับ ทางด้านคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้กล่าวก่อนการประชุมนะครับว่าจากข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าเราก็คงจะต้องเจอปัญหาแบบนี้อีกเพราะฉะนั้นอยากให้มีการศึกษาเพื่อแก้ปัญหาระยะยาวเลยไม่เอาจบเป็นปีต่อปีนะฮะจะได้มารับมือกับสถานการณ์ในปีต่อๆไปแม้ว่าจะไม่สามารถหยุดไม่สามารถหยุดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ต้องมีวิธีรับมือที่ดีขึ้นเพื่อให้ปัญหามันจบได้เร็วขึ้นแล้วก็ขอขอบคุณไปยังทุกหน่วยงานที่ร่วมกันแก้ไขปัญหาในพื้นที่ขอบคุณรัฐมนตรีที่ลงพื้นที่อย่างใกล้ชิดนะฮะโดยเฉพาะพลเอกณัฐพงษ์ณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วก็คุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคือสองท่านนี้อยู่ประจำในพื้นที่สปชส่วนหน้าที่เชียงรายเกาะติดพื้นที่ตลอดเข้ามาประชุมสภาเข้ามาประชุมครม.เสร็จก็บินกลับไปนะครับจนตอนนี้สถานการณ์ก็คลี่คลายลงไปมากแล้วและจะพยายามทำให้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยจบภายในเดือนตุลาคมนี้ให้ได้ลองฟังเสียงนายกดูครับ
สามารถแก้ปัญหาระยะยาวได้จริงๆนะคะ อย่างตามที่เราดูในเรื่องของข้อมูลที่ถูกศึกษามาในหลายที่ก็ทราบว่าอย่างเช่นน้ำท่วมหรือว่าปัญหาของโคลนถล่มดินโคลนถล่มเนี่ยนะคะที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยปีหน้าหรือปีต่อไปก็เหมือนกับว่าจะยังมีปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่รู้สึกร้อนใจที่สุดนะคะว่าเราจะทำยังไงได้บ้างที่โอเคเราอาจจะไม่สามารถหยุดมันได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่วิธีรับมือที่ดีขึ้นเราจะทำยังไงได้บ้างหรือว่าจะทำให้ปัญหาเนี่ยจบเร็วขึ้น คือแนวแนวคิดแนวทางต่างๆเนี่ยค่ะก็อยากจะให้มามาร่วมมือกันในการที่จะศึกษาตรงนี้อย่างจริงจังก็อย่างชัดเจนเลยว่าเรามีเวลาหนึ่งปีนะคะที่ปัญหาแบบเดิมก็จะมาถึงในปีหน้านะคะแต่ที่สำคัญค่ะในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะทั้งราชการจิตอาสามูลนิธิต่างๆที่ร่วมกันแก้ไขปัญหาในพื้นที่นะคะ
ในที่ประชุมคอสเนี่ยนะครับท่านนายกก็สั่งการให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องไปดูระเบียบข้อบังคับต่างๆที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยฮะถ้าอันไหนที่มันเป็นประกาศที่นายกสามารถลงนามได้เลยเนี่ยรีบเสนอดำเนินการขึ้นมาเลยนายกจะได้รีบเซ็นให้จะได้ไปเร่งแก้ปัญหาให้ประชาชนในพื้นที่และขอให้ทุกส่วนราชการวางแผนแบบเป็นระบบนะเขียนเป็นแผนแม่บทสรุปการทำงานที่เกิดขึ้นในปีนี้ไว้เลยส่วนช่วงสิ้นเดือนตุลาคมไปถึงต้นเดือนพฤษภาคมที่บอกว่าจะมีการประชุมครม.สัญจรนะคณะรัฐมนตรีเนี่ยยกกันไปประชุมในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยไม่ว่าจะเป็นส่วนของเชียงรายหรือว่าเชียงใหม่ตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่ว่าตกลงจะไปที่จังหวัดไหนเพื่อจะไปติดตามการฟื้นฟูแก้ไขปัญหารวมถึงการป้องกันอุทกภัยที่เกิดขึ้นด้วยนอกจากนี้ที่ประชุมก็ได้รับทราบโครงการแอวเหนือคนละครึ่งที่ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเสนอขึ้นมาด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ข้อสรุปนะภายในสัปดาห์หน้านี่แหละน่าจะได้ข้อสรุปจากนั้นก็จะนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.ในสัปดาห์ถัดไปครับ